สารรักจากแม่
เอาละค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ในช่วงนี้ร่วมพูดคุยกับท่านอธิบดีนะคะ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจากกระทรวงพม.เนื่องจากว่าจะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการจัดงานของเรานั้นจะจัดก่อนก็คือวันที่ 6 7 8 สิงหาคมนะคะ
6 7 8ใช่ค่ะค่ะค่ะ
เนื่องจากว่าวันที่ 12 จะได้เปิดโอกาสให้ลูกๆกับคุณแม่เนี่ยได้อยู่ร่วมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มาเที่ยวงานของเราก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้มีประเด็นหนึ่งน่าสนใจมาก ในส่วนของงานที่ทางกรมเนี่ยรับผิดชอบนะคะแล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมในวันนั้นด้วยก็คือ การส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยนั้นศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะ อยากจะให้ท่านอธิบดีได้ขยายความสักนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะก็นึกถึงถ้าเป็นประเทศไทยก็คือนมัสการพระแก้วมรกตที่คนทุกคนจะถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอะนะคะ
ค่ะ
ลองพระแก้วมรกตมาแล้วก็จะมีเหมือนการตักบาตรประจำวันของตนเอง
อ๋อ
นะคะแล้วเงินเนี่ยก็จะเป็นแลกเหรียญแล้วก็ไปทำบุญกันเองคืออยากจะส่งเสริมหลายๆเรื่องนะคะและอีกอันที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ก็คือปีนี้เขาจะให้นึกถึงร่วมมหาบุญกุศลที่วิหารมายาเทวีเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศเนปาลเป็นการครอบ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ประสูติขององค์พระสมเด็จ
อืม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นก็เอาจำลองมาให้เห็นเพื่อที่จะได้
ค่ะ
นมัส เขาเรียกอะไรคะ
กลับ
เพื่อการกราบเคารพ
ค่ะ
ไหว้กันนะคะเพื่อว่าคนนั้นไม่นึกถึงก็จะได้บูชาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวของทางศาสนาที่อยากจะให้ประชาชนได้นึกถึงอะค่ะ
หรือว่าบูชาเนาะ ค่ะ ค่ะหรือว่าบางทีคนเราเองอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เดินทางไปถึงประเทศอินเดียแต่ว่าก็สามารถมาที่งานนี้ได้แล้วก็ร่วมกราบนมัสการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ ได้ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นในภาพรวมของศาสนา
ค่ะ
ซึ่งมองว่าศาสนาเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสตรีและเด็กนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่กลัวจะลืมนะคะเพราะจริงๆแล้วก็คือสิ่งที่ต้องอยู่ในใจของทุกคนก็เลยอยากจะให้แม่กับลูกได้ส่งเสริมเรื่องของศาสนาด้วยก็ทุกกิจกรรมก็จะทำให้เป็นบทบาทของความผูกพันทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้นะคะมีกิจกรรมอื่นๆที่น้องๆเยาวชนจะร่วมกันได้แสดงความสามารถเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ทำพร้อมกับแม่นะคะเช่นการเขียนการร้องเหกล่อมซึ่งเด็กๆอาจจะไม่เคยคิดใช่ไหมอันนี้
อ๋อใช่อาจจะ
ก็จะเป็นบทบาทที่เห็นร้องเพลงค่าน้ำนมที่เห็นบ่อยๆแต่เป็นค่าน้ำนมคาราโอเกะที่แข่งขันกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเรามีประกวดแข่งขันด้วยนะคะ
มีประกวดแข่งขันกันแล้วแม่ก็เชียร์ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องอีกสนุกอย่างนึง
<laughs> ค่ะ คุณแม่จะเอาป้ายไฟไปเชียร์คุณลูกก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะก็จะเป็นร้องรำที่แม่ก็สามารถจะสื่อสารให้ลูกได้แล้วก็ไม่ลืมแม่ผู้พิการกับลูกด้วยนะคะคือ
ค่ะ
ก็ถ้าจะเขียนการ์ดเขียนอะไรเนี่ยก็จะใช้เป็นอักษรเบล
อ๋อ
ให้กับลูกคู่แม่ที่พิการสามารถจะสื่อสารกันทางความรักด้วยการเขียนอักษรเบลเราก็จะไม่ลืมของคนกลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะแสดงความผูกพันกันได้นะคะไม่ใช่คนปกติแต่ก็ยังรักลูกแล้วก็อบรมลูกได้ในการสื่อสารกันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ลืมกลุ่มนักเรียนนักศึกษาซึ่งเขาจะส่งประกวดตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่เปิดงานจนกระทั่งวันนั้นเขาก็จะเขียน
อืม ค่ะ อืม
กลอนเขียนอะไรซึ่งแข่งขันประกวดกันใครชนะเลิศคิดได้ในบัตรดลก็สามารถจะเอารางวัลไปได้เลยอันนี้ก็
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ อยู่ในงานนั้นทั้งหมดนะคะใครเข้าไปก็จะได้ร่วมกิจกรรมกันได้ค่ะ
อืม คือเราจัดกันเต็มพื้นที่ในส่วนของหอ 9กันเลยนะคะ
ฮ 9 ค่ะ 3 วัน
ค่ะนะคะ
แล้วก็ชมฟรีนะคะแล้วก็นิทรรศการมีตลอดก็แถมยังร่วมลงนามถวายพระพรได้ทางออนไลน์ก็ได้นะคะเรามีเว็บไซต์นะคะก็สามารถที่จะส่งให้ทั้ง
ค่ะ อืมค่ะ
สังคมที่เป็นทันสมัยเนาะแต่ก่อนนี้แค่ไปรษณียบัตรเดี๋ยวนี้สังคมออนไลน์ก็สามารถจะ
ค่ะ ก็เป็นแบบโซเชียลมีเดียก็ถึงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ
ใช่ถึง ได้ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนคะท่านอธิบดี
ค่ะ ที่นี่จะมีกองชื่อกองประสานโครงการสายลักษณ์แห่งครอบครัวนะคะเบอร์โทรศัพท์ 026596353 ถึง 5 สามารถจะติดต่อสอบถามไปได้นะคะถึงกิจกรรมต่างๆที่จะจัดค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะทีนี้อยากจะให้ท่านอธิบดีค่ะได้ฝากถึงคุณแม่รวมไปถึงคุณลูกนะคะหรือแม้กระทั่งคุณพ่อเองที่อยากจะไปร่วมงานในวันนั้นซึ่งเราเองก็เปิดให้ชมฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วกิจกรรมทุกกิจกรรมก็คุณแม่ทุกสาขาอาชีพมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมอย่างเท่าเทียมกันอยากจะให้ท่านอธิบดีได้เชิญชวนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะบอกกับคนทุกคนว่าถึงแม้ว่าจัดเป็นวันแม่ก็ตามนะคะแต่ก็อยากจะให้คนทุกกลุ่มได้ไปโดยเฉพาะเป็นครอบครัวนะคะมหกรรมร้อยใจร้อยมาลัยร้อยล้านดวงใจเทิดไท้ราชินีประจำปี 2557 นะคะที่ฮ9เมืองทองธานีนะคะแล้วก็อันนี้ก็ในวันเปิดก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะถ้าท่านไปร่วมพิธีการในวันเปิดเนี่ยเขาบอกอลังการมากฉันคือคนไทยฉันรักแผ่นดินนะคะอันนี้ถ้าได้มีโอกาสไปดูก็จะได้รู้คุณค่าของความรักที่มีต่อแม่มากๆนะคะอยากให้คนที่ไม่ใช่แม่ลูกอย่างเดียวประชาชนทั่วไปก็สามารถจะเข้าชมงานนี้ได้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ
ค่ะ นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะวันที่
6 ถึง 8 ค่ะ
6 7 8 นะคะสิงหาคมนี้นะคะทีนี้ค่ะมาพูดถึงงานในส่วนของทางกรมกันบ้างที่จะต้องรับผิดชอบดูแลต่อไปจากนี้ค่ะเรามีกิจกรรมที่จะต้องทำต่อเนื่องในส่วนของการดูแลสตรีแล้วก็เยาวชนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเรากลุ่มเป้าหมายเรานะคะเด็กสตรีเยาวชนผู้พิการผู้สูงอายุทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะเราก็ทำหมดอย่างถ้าวันเด็กเยาวชนก็จะถึงและในวันที่
ค่ะ
20 กันยานี้ใช่ไหมคะเรานึกถึงกลุ่มอย่างเช่นวันนี้วันแม่เราก็จะนึกถึงคนที่เป็นแม่ถ้าวันเยาวชนก็จะให้ความสำคัญกับคนที่เป็นเยาวชนนะคะก็คือเยาวชนก็ต้องเป็นคนที่เป็นหลักต่อไปข้างหน้าก็จะเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมวันผู้สูงอายุเราจะมีทุกปีที่เป็นเกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือวันคนพิการอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่อย่าลืมนึกถึง คนกลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะต้องประสบปัญหาหรือคนกลุ่มหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องพัฒนาเขาให้ได้รับการเติบโตอย่างเยาวชนอย่างเงี้ยนะคะหรือเด็กๆอย่างเงี้ยดังนั้นหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคม
ค่ะ
เป็นหน้าที่ของการส่งเสริมศักยภาพคนและก็ถ้าคนนั้นประสบปัญหาเราก็จะดูแลเขาด้วยนะคะดังนั้นอยากจะบอกให้ประชาชนทุกคนนะคะ ดูแล คนด้วยกัน
ค่ะ
ทั้งประเทศมีความผูกพันรักใคร่กันเห็นปัญหาก็ช่วยกันแก้ไขอย่าปล่อยปละละเลยนะคะอันนี้หืน้าที่ของกระทรวงแต่ว่าทำคนเดียวคงไม่ได้ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนร่วมกันเป็นเหมือนจิตอาสาทำงานสังคมเพื่อจะให้สังคมและก็ปัญหาลดน้อยลงอะค่ะ
อืม อ ม ค่ะ ค่ะซึ่งที่ผ่านมานะคะในส่วนของกระทรวงเองก็ได้ให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสตรีเด็กหรือว่ารวมไปถึงผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะมีศูนย์ช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
เบอร์โทร1300นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้1300นี่24ชั่วโมงไหมคะ
ค่ะ 24ชั่วโมงค่ะ
คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการแล้วต้องการอยากจะเป็นหูเป็นตาในการช่วยหน่วยงานราชการทำงานเนี่ยแจ้งเบาะแสทุกอย่างได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ที่ได้ที่1300ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็แน่นอนว่างานในวันนั้นเราก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะใช่ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านไปร่วมงานนะคะได้เห็นความอลังการที่เราจะเทิดทูนพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองก็อย่าลืมนะคะห้ามพลาดงานดีๆแบบนี้คุณสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะคะในการแสดงความจงรักภักดีในฐานะที่เรานั้นเป็นพสกนิกรใต้เบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านนะคะซึ่งก็จะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะในวันที่ 6 7 แล้วก็ 8 สิงหาคมนี้ที่ห9 Impact เมืองทองธานีก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้ทั้งคุณแม่คุณลูกคุณพ่อหรือว่านิสิตนักศึกษาพี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะ3 วันแบบจัดเต็มเลยนะคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกรมการพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราด้วยท่านอธิบดีนะคะที่มาเชิญชวนแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวดีๆในรายการด้วยนะคะกล่าวขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการคุณยานีเลิศไกลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านอธิบดีและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการถอดสลักข่าวนะคะคืนนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ